เจ็บน่าดูเลยลูก เจ็บมากเลย เจ็บมากเลยลูกเนี่ย ย่า
วากิวคิดถึงคุณปู่เหรอครับ
5 ชั่วโมงอะลูกกว่าจะได้
หายวากิวคิดถึงคุณปู่ใช่ไหมปู่ไม่ได้หอมแก้มวากิวเลย
คุณปู่บอกคิดถึงวากิว
ก็ยัง
ว่าไงลูก ว่าไงล่ะคะ ทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอคะลูก
ซ้อมเต้นด้วยบอกย่า หนูซ้อมเต้นด้วย
อ๋อเหรอหนูจะเต้นอะไรคะ หนูเต้นอะไรคะลูก
สมัครเต้นการแสดงพรุ่งนี้
เมื่อไหร่คะลูก
พรุ่งนี้ค่ะ
เหรอคะ ไหนไหนซ้อมให้ย่าดูสิคะ ไหนทำให้ย่าดูสิคะ
ไปให้ค่ะ
เดี๋ยวส่งคลิปไปให้เหรอ
เดี๋ยวส่งคลิปมาให้นะลูกนะ โอ้ เต้นแล้วส่งคลิปให้ย่าดูนะ ย่าจะได้หายไวๆนะคะ นะคะ คนเก่งเนี่ย